พื้นแผ่นดินกว้างใหญ่ถึง 910,770 ตารางกิโลเมตร ที่สหพันธ์สาธารณรัฐไนจีเรียครอบครองนั้นนะครับ สะสมความอุดมสมบูรณ์จากทรัพยากรธรรมชาติไว้แทบจะทุกตารางนิ้ว ความเขียวชอุ่มของพืชพันธุ์บนดินแดนแห่งนี้ ลบล้างความคิดที่ว่าแผ่นดินแอฟริกามีแต่ความแห้งแล้งกันดารลงไปได้อย่างสิ้นเชิงเลยแหละครับ ต้นกำเนิดความอุดมสมบูรณ์ของไนจีเรียก็คงหนีไม่พ้นสายน้ำที่นำพาความชุ่มฉ่ำมามอบให้กับผู้คนแห่งดินแดนอินทรีมรกตนะครับ โดยแม่น้ำหลัก3สายที่เป็นดั่งเส้นโลหิตใหญ่อันช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนมายาวนาน ก็คือแม่น้ำเบนิว แม่น้ำคาดูนาและแม่น้ำไนเจอร์ครับ แม่น้ำเบนิวนะครับเป็นหนึ่งในเส้นทางการคมนาคมที่สำคัญที่สุดเส้นทางหนึ่งของไนจีเรีย มีความยาวประมาณ 1,400 กิโลเมตรครับ สายน้ำเส้นนี้รินไหลมาจากประเทศแคเมรูนและผ่านเข้ามาในประเทศไนจีเรียทางทิศตะวันออก ก่อนที่จะไหลไปรวมกับแม่น้ำไนเจอร์ครับ แม่น้ำสำคัญเส้นถัดมานะครับก็คือแม่น้ำคาดูนาครับ แม่น้ำสายนี้อยู่บริเวณตอนกลางของประเทศ มีความยาวราวครึ่งหนึ่งของแม่น้ำเบนิว คือประมาณ 742 กิโลเมตร และเป็นแม่น้ำสายย่อยอีกสายหนึ่งที่ไหลไปรวมกับแม่น้ำไนเจอร์อีกเช่นกันครับ ส่วนแม่น้ำที่เป็นดั่งหัวใจของชาวไนจีเรียและชาวแอฟริกาตะวันตกก็คือแม่น้ำไนเจอร์ครับ แม่น้ำไนเจอร์ครองตำแหน่งสายน้ำที่ยาวเป็นอันดับที่ 3 ของทวีปแอฟริกา ด้วยความยาวถึง 4,000 กิโลเมตรนะครับ เป็นรองก็แต่เพียงแม่น้ำไนล์และแม่น้ำคองโกเท่านั้นครับ สายน้ำไนเจอร์นี้มีรูปพรรณสันฐานคล้ายคลึงกับบูมเมอแรง ซึ่งทำให้นักภูมิศาสตร์จากชาติตะวันตกต้องสับสนในการระบุทิศทางของสายน้ำแห่งนี้มาเป็นเวลานับร้อยปีเลยแหละครับ ต้นกำเนิดของแม่น้ำไนเจอร์อยู่ที่ประเทศกินีใกล้มหาสมุทรแอตแลนติกครับ แต่การไหลลินของแม่น้ำไนเจอร์กลับหันหลังหนีมหาสมุทรแล้วพุ่งตัวขึ้นสู่ทะเลทรายซาฮาราผ่านประเทศมาลี ก่อนที่จะโค้งตัวลงผ่านประเทศไนเจอร์ เบนิน และไหลมาทางทิศใต้สู่ผืนมหาสมุทรที่อ่าวกินีประเทศไนจีเรียครับ ความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำไนเจอร์ช่วยสร้างชีวิต สร้างสังคมแห่งมนุษย์ให้เกิดขึ้นนะครับ ก่อนที่จะสิ้นสุดการเดินทางอันยาวไกลในมหาสมุทรแอตแลนติก นอกเหนือจากแม่น้ำสายต่างๆ ที่ไหลหล่อเลี้ยงชีวิตชาวไนจีเรียมาเป็นเวลายาวนานแล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่มีความน่าสนใจก็คือลากูน หรือทะเลสาบน้ำเค็มขนาดใหญ่กลางนครเลกอสครับ ในวันนี้เราจะขอพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับความเย็นฉ่ำและสำรวจวิถีชีวิตของผู้คนริมสองฝั่งลากูน โดยเราได้มีไกด์นำทางกิตติมศักดิ์ที่ชื่อว่า คุณพงษ์ชัยพิชยากูล บัณฑิตทางเคมี จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒผู้มากประสบการณ์จากธุรกิจก่อสร้าง และการตอกเสาเข็มในประเทศแถบแอฟริกามากว่า 20 ปีครับ
ค่าตอกเสาเข็มระหว่างประเทศไนจีเรียกับประเทศไทยเนี่ยต่างกันเยอะมาก
โอ้ต่างกันเยอะครับต่างกันเยอะประมาณสัก
ถ้าเป็นเมืองไทยนี่ประมาณเม็ดหนึ่งเท่าไหร่ครับประมาณเม็ด
เมืองไทยถ้าผมดูเมื่อ5 ปีที่แล้วประมาณ10 เหรียญ 9ถึง9
ถ้า
9เหรียญถึง10 เหรียญนี่แหละ
10 เหรียญก็เม็ดหนึ่งตกประมาณสักสี่
400 ฮะ
แล้วถ้าเป็นที่ประเทศไนจีเรียนี่ประมาณเม็ดหนึ่งเท่าไหร่นะ
เมื่อประมาณ 200 อย่างต่ำนะฮะ
200 ก็ประมาณอย่างต่ำก็ประมาณ 8,000 บาท
ครับ ครับ
บ้านเรานี่เม็ดละ400
ประมาณนะฮะ
ที่นี่เม็ดละ8,000
ครับปานั้นบางทียังขาดทุนฮะ
เหรอครับ
ครับเพราะว่า overhead คือค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงที่นี่
ใครคิดว่าประเทศไนจีเรียเนี่ยเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาประเทศที่แย่นะแต่ปรากฏว่าจ้างคนต่างชาติมาทำงานเนี่ยเงินเดือนเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ย400,000 500,000ถึง800,000 บาทก็มีนะ
ครับตามธรรมดาไนจีเรียก็ด้อยพัฒนาแต่ว่าที่เราเข้ามาอยู่นี่เรามากับบริษัท
ครับ
multinational
เป็นบริษัทระหว่างชาติ
คือครับเป็นบริษัทระหว่างชาติที่เขาเห็นว่าไอ้ profit margin ของที่นี่มัน unlimited
โหกำไรมหาศาลมาก
ครับ คือเขาบวกค่าหลังจากคิดค่าก่อสร้างแล้วบวกค่าหัวเข้าไปแล้วบวกค่ากำไรเข้าไปแล้วก็ดูตลาด
ครับ
ก็ยังมีคนมาให้ทำงานอยู่
โอ้โห
มันก็เลยต่อไปเรื่อยๆอย่างที่คุณถ้าคุณจะ อย่างที่ผมกำลังตอกอยู่เนี่ย
อันนี้ข้างหน้าเนี่ยนะ
ครับไอ้ข้างหน้าเนี่ย
มันเล็กๆแค่นั้นเนี่ยประมาณเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ก็ประมาณ100 ล้านบาท
ค่าต่อข้างหน้าเนี่ยนะ
แค่นี้ ครับ ไอ้ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่นะฮะเป็นในโปรเจกต์ระดับบริษัท
ครับ
เขาเรียกโปรเจกต์นี้ว่า Ocean Parade Tower เป็น
Ocean Palace Tower
Ocean Parade Tower โครงการคือเป็น อพาร์ตเมนต์ Luxury Apartment หรืออาจจะเป็นโรงแรมก็ได้พอเสร็จแล้วก็จะเป็น Shore Protection ที่นี่ ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นกลายเป็นที่วิ่งเรือใบสำหรับ คนที่มาพักนะฮะ
ต้องขอบคุณมากเลยเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรต่อครับเนี่ย
โอเคครับ โอเคผมจะพาไปดูที่ ท่าเรือ จะให้ดูและจะให้เปรียบเทียบว่าท่าเรือเขากับท่าเรือกรุงเทพเนี่ย อะไรมันดีกว่ากัน
พี่ครับ นึกไม่ถึงเลยนะครับว่าประเทศไนจีเรียเนี่ยจะมีศักยภาพทางทะเลมากขนาดนี้ แต่เดิมผมคิดว่าเวลาพูดถึงท่าเรือเนี่ยก็นึกว่าท่าเรือแหลมฉบังแบบบ้านเรา เล็กๆอย่างนั้นอะไรทำนองนี้นะฮะ
ครับ
แต่ไม่นึกว่ามันจะใหญ่โตโอฬารแล้วก็มันจะยาวเฟื้อยขนาดนี้นะแล้วมันมาถึงชานกรุงเลยชานนครเลย
Check the 10.